จานพาฟางไม่มีกันอยู่ที่หน้าของกระสอบจัดขึ้นมาแตสร้างได้ด้นี่รถจักนีรพอตู้จานอยู่หน้าอยู่บ่อยู่อยู่บ่ดิอยู่หน้าอยู่เทียงอยู่บ่อยู่ทึ่งหมือนเนาะหนาวเนาะพอเท่าเออทู้ลมหนาวแถวบ้านมือบ่มือบ่กุ้งไมมจนดสีฮักลมอะไรีจังวะแล้วตาไปขายแล้วตาไปขายเออไปขาย โดยสบายดีพ่อท้าวเออสบายดีสบายดีป้าบุญเหตุังรั์นะไรเสริมสวยบ่เสริมเล็บบ่เสริมงามบ่อ้าถูกการตากระพริบออกม่แต่เนี่ยกระตาเล็บมือสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีของบ่าวกองไพเบิร์ดถูกทานพี่น้อง ว่าจะเป็นทางภายในดีว่าทางประเทศยินดีตอนหับเขาสูซองบบาวกําไพคือเก่าเดยผมเองพี่น้องปู่ปอกับเบากําไพมันนี่เป็นตอนชีบายๆพี่น้องเลยได้มาเยี่ยมยามถามข่าวทางเมตตาบุญโฮมเพิ่นกับข่าวก่อนเนาะบ่ได้มาสองมือสามมือพี่น้องเลยทางบบากําไพก็ติด่ทุระที่ภารกิจอะไรก็เลยบริมีณลำเวลามามื่อนี้มีโอกาสมาทุระแถวไกลนี่ก็เลยแวะมาเยี่ยมยามถามข่าว ทางกอถาวรจานทครับป้าบุญโฮมเพื่นสากลว่าเป็นจังไดเนาะอากาศล้มๆพี่น้องเลยหนาวแท้เอาว่าเนาะลมกับแห้งๆวันนี้ก็ดีใส่เสื้อหนาแน่นอนหนึ่งพี่น้องเอีกแบมาฮอดรอดถึงเป็นที่เชี่ยวห้อยบ่ต้องว่าลายห้างเนาะแต่ทีเข้าไปหาทางกอถาวรจานก่อนกับป้าบุญเพื่นก่อนว่าเป็นอยู่ให้อยู่หน้าหรือว่าจังไดกะยังบ่ทันหูทางเปล่าก็ไพ่กะเพราะว่าบรรยากาศกับลมแห้งนะบม่ได้คอยนินท์เสียงปากเพี่น โอเคพี่น้องเนาะมาหอด้วกะก่อนจะไปหาทางไม่ป้าบุญครับกดตูจานก้อนกับผาก,กดแชร์กดไลค์กดติดตามเนยเด้อพ่อแม่พี่นอ้องเพราหายเบากระเพยมีกำลังใจถ่ายทำคลิปไหมไหมเพื่อเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC ได้เบิง่งได้ชมกันต่อไปไปพ,พี่น้องมาต้องวอรหลายอย่าห่างวอรหลายกับเาวยืดเนาะเข้าไปหาแม่ป้าบุญครับประตูก่อนประฟองกันกับเบากระเพยพี่นอ้องตรอดโย ไปขายกระตาอยู่บ้านไหนพุูดบอผาดบอกว่าบ้านน้อยน้องโโอ้บกูนทางขมาเนี่ยบอได้จังหน่วยจยงไปขายนะนะก็ได้ชี้หน่วยฮาหน่วยหน่วยเท่าไดขายนะพผาดชักน้มเหลวเปิางน่วยเงินทุกท่านอืินทุกท่านลมหนาวใช่ไหมวันนี้บ่ได้มาบ่ไปใช้วันนี้นะมาบ่ได้ไปใช้ ถามาแล้ว่างานดองงานดองอยู่ครับเป็น,อนพอดีคุณภาพเฮือนเออพอประมาทแต่กระบ,บุญแน่เคลื่อนดีน้าเออเออคนตายตายเพิ่มอีกเอาแล้วจากหนึ่งเป็นชองบ้านนี้ฮะอ,อืมอืมชองคนบ้านนี้ออโอ้ยบ้านนี้แล้วบ้านี่เมาเนี่ยับมือ่ออันกินดองอันเมื่อนเมื่อกี้อันก็พอท้องดําตายก็เยอะบ่อ,บอแม่บ่แมน่เนาะมือ่อ มื่อหอกกระต้มเนะีกระทงด้ำตายเมื่อที่ชองมาบัดอีเพยังลูกแม่แต่นี่ตายชองยนบกันเราช่องกับคนละมืออยที่คนละมือเลียนมือชำวาและอันนี้องค์กรน,นี่มีบุญแล้วก็มีคนตายบัดน,นี้ก็มีบุญคนตายเออเป็นชองชุกอันนี้ตายเพิ่มว่านี่อีกผู้หนึ่งบานใหญ่ดิเทิงบุญเทิงบับเลยนี่เนาะสารพ<ำ>ัดทั้งเพื่อนดีผีตาย ือจ mm ัก hmm. อันว oh, <okay. S 2> ่างานได้เหนลูกไผ่ได้ลูกเคยบาดนี้จักงานบุญอีกเออในเฮือนเดียวเนาะบ่บ่ขึ้นในบ้านแล้วเนาะเดียวเฮือนเดียวคําวาเฮืเดียวมันก็ได้ยุกเลิกแล้วเนาะเบาแลมาว่าบ้าเดียวก็นั่ยกคือบ้านก็เบาแลอือคับนั้นเพิ่นมาว่านี่กับสนุกบ่งานเพิ่นอ มากระไพ้ายอดมาสองคนเหมือนกันสองคนคนนั้นสองคนมาก็มากินมากินเขางานอยู่พี่ได y ชื่อกระปุ้นมาจุ่มเอานั่นโอ้ชื่อกระปุ้นมาแล้วก็พันกระปุ้นแนบอ่ะพันกระปุ้นถึงต้มปลาแน่ตัวเองกัปลาแน่น้องหรือเปล่าลงไปเอาปลาได้ปลาชีโตปลากิเลบบ่อปลากิเลบบ่อบ่อป่าป่าปลากิเลนนั้นมันมันบวถืงมันเต้นความ กูเองกุ่นกันกุ่นกันไปโอยมันมันสีบโอซามมันเขาดิดนังคุณบ่อหนิปลาตัวใหญ่เต้นเออโอ้โทุ่มเทียมทุ่มเทียมเลยเนาะทุ่มเทียมแล้วมันมันเต้นออกกันว่ามันเต้นออกแต่แหนะมันเต้นมันตื้นเจ้าน่ะมันเต้นบหมนี้เต้นลบไปลบมาอยู่มันตื้นแหน่ะเมื่อมันเต้นอยู่นอกแหนั่นโอ้ยต้มทิมทุ่มลุงกระพาน่ะผู้เดียวนี่แล้ววอลบอลเล่ลุงนำบอลบอโอ้ยบอลเล่ประธานฮอสเคยเอาปลาขึ้นมาเลยบนี้ลุงก่อนแหละ คนเดีคือมาหัวเนืนอใครมดใคมดแต่คนหึ้ไก่รมดคื่คนอะไ่วะคอยจับไก่เมื่อไง้จับไก่บ่อยจับไก่บ่อยอย่าว่าพวกจย่งว่าว่าพัดกันกับบอลบาแลนดจากช่องชั่มือเนาะวะทุกทิโทรเอาเจ้าแน่กับเบาอันนั้นแน่พขอบเิตบอกขอบเดตเป็นโทรจะเพื่นเมื่อั้นเพื่นว่าคาไปคนมันมืนสัตวเออจะไปคนมันบอกด้วยว่าจะไปดินเ้าปูปา อยู่เพื่อนดีอยู่เพื่อนบุญกัแแหละเออดึงเชือก็ตกุกตกปุกกันเนี่ยะเออเออมาุลุ่มๆง่ายนะบอกเพื่นเทศน่้นบอกเพ็นเทศน่านแต่ปิกายปีกรอ์นี่เอออาพระตโทอัเออขอบใจเลยอันโทษชายบาวันคือโทษจ้าบาวนันน้บาวนันยั่เบาวนบาวน์เาบอกเราพาเพิ่นบอกบากเราพาเพิ่นไง เพิ่นว่าโอ้ยคืบผมจะไปดอกตู้เลยพังเมื่งเมื่อใดเมื่อหนึ่งพอจะเอาม้าบดหมูเจ้าหน้ามาแล้วทีลงเอาฟ้าหรือมาขึ้นมาพันวันฉันดามากินชุ้มว่าจะมาว่ากันกับอะลรวันนี้เอาเตียงตัวหนึงนอเที่ยงกันอยู่นี่เนาะเดี๋ยวเอาม้าบัสขึ้นงานหมูเจ้านมาเลยกินวัาอยู่นี้ว่าฉันดาบัดบ่าวหนเพิ่นว่าโอ้ยคืบผมจะไปดอกตู้เอ้ย嘛ไปอันลงอันเที่ยงก่อ ลงเงินแจกซับสดเปลี่ยนแจกเช่าโฉดมาลาวหันบ่เออบ่ลาวน่ะโอ้ยตะกี้ไปยังบุเปิดวะไปหาเปิดอันที่ตะเอยบระธนเอาเมียบ้านนี้มัเคยเอาเมียเราประธาเปิดเนี่ยบ่เปิดเลือกเอาอนนี้บ่เปิดยู้ตะกี้กะเพิ่นรับเปิดยู้หักรับเปิดผู้สาวมีแต่ว่าต้องการหาหักแค่อยากสั่งชีวิตใหม่เอาอายุสามสิบห้าแปดสิบเพิ่นเขียนใจในอันกุขอเพิ่นน่ะ เออสาวนะนั <Es> ่นแหละจังหวะนะบัดนี้เฮาพาตู้พายไปหารถฮอดบ่ปากนําตู้พายังบ่ฮอด80ปได้จู่พายได้เด็ดเจ็่นเออเออมันหางามมันบ่แม่นหาบ่แม่นบ่แม่นนั่นนั่อเฒ่าบ่กง่ายกะเขนเฒ่าแหลยเขนมีเงินหลาลยเออเออๆจึงเอาจึงปากน้ํามาหนะบ่กง่ายกะคือสมัครเกะเงินนี่นะบ่แม่นออกมากานว่าหาเงินคนน่ะออื มันก็บ่แม่ว่าหาเงินแท้80ปีเฮือบ่ป่าว่าตะหาเงินแท้เอาอะไรหาเงินแท้80ปีสิเอามาเฮ็ดหยังน่เ่าเฮ็ดหยังสิได้น่ะเป็นความเจ้าเนาะอือมาหยังมันเฮ็ดหยังบ่ได้แม่นบ่คั่นว่าเฮ็ดบ่ได้บมีเงินอยู่นําแม่นคว่ามีเงินได้เบิดเบิดว่าายกคือมีเงินเฮ็ดให้เขาอยู่สนุกสบายแลเขาจึงวาน้ําจึงสิเอานะจังว่าจังกจักเอาจักบ่เฮาอ่ะอันนั้นแหละหาเงินแหละน่ อ่าม so so mm ัน hmm. บ er uh, yeah, ่แ okay. ม uh, ่น2000กว่ามัเมัเป็นไปบ่ได้เนาะเพราะว่าผู้สาวอายุ28 29 30จังซี่บ่ว่าสิเอาคนเฒ่าอายุ80บ่ก็เอาเอาก็คือเมียข่อยมื้อนั่นแหละคั่นบ่เลือกอันว่าบ่ติข่อยเฒ่า่อยน่ะมันก็บ่มื้อดอกไปคิดว่าแม่นๆแหละอ่ะมันบ่แม่นบ่ให้ขึ้นให้จเนาะ เงินก็มีค่อยๆก็ค่อยๆกินอยู่ได้เงินบ่ได้อึดได้ยากอย่างไี้ควกินความหย่าก็ได้แต่ว่าบ้านออกแต่กูไม่รูเนาะคือจิตตีแต่ค่อยเท่าเห็นวันได้อืดนหมืก็เพียงพออยู่บ่แม่นว่าชิบม่ได้กินในหยำอ้าว่าเห็นอยู่ว่าเท่ากันว่าเห็นอยู่แต่ก่อนจะเอากันเห็นแล้วใส่ไห้ใส่หยำใบคือมันประเด็นใครก็บ่ได้เอาก็เอาเพื่อเอาเงินกับโมแมนว่าชี เอาม่เงินเงะกฟ้าก็ไ่เขากัน่าง่ายกันเอาตอนมีเงินบัตรมีเงินแหละเอิ้อประตูตะกี้เด้เอิ้ไอ่บอกเอาแล้วมาทากว่าแท้บัตรนี่เห็นบอกเขาว่าันเขาไปในวงเันผู้เ่าเนาะมันขายเหล่าขายเบีรยน่ะนะจงเงินออกมาหลดห้องไอ้ไอ่บอกไอ้ไอ่บอกมันเบ็ดเงินแล้วย้ำองกแนเพื่เทาย้ำออเแน่ห้อนี่เออเบิดเงินในทงเลยได้บอกเนี่ยย้ำออกแน่เทื่อเทามา้างว่าแท้เนี่นี่ก็เป็นมองกอยากใช้หัว คนน่ะอำเภอเช้าก็ดีได้มันโมงมันโมเมนหาเงินหาเงินด้วยเฉพาะนั่นก็หาโพช่าสมพ่อเพิ่งว่าว่ามีเงินบืดน้ำตัวมีเงินนี่เอิ้นน้องมีทองเอิ้นพี่แลนี่เนาะกระเพานแล้วกระตูพี่เหล่าปวดอิริโดนพ่อก่อนเฮ้ก็กินข้าวยากินแล้วบ่เจ็บกินแล้วเฮากินมาแต่เฮือนเออกินกินแล้วจะได้ออกมาอ่แล้วกินนะ ไปพาเพื่อนเอากระตาไปแต่ลบมาเลยกินเขาเพื่อนเรากินแล้วกินอยู่เพื่อนหลานเพื่อนเขาบอกสี่กเขาแกงนม้ยเัว่อบุกินแกงโนมัอันนี้ปลาตีงปลาเนี่ยบริโภคเนี่ยกินอยู่ผมอยากกินกุ้งคบพันเนี่ยแกงนมัยนั่นคบเนี่ยอยากกินอยู่คบเนาะอยากกินอยู่ไหนคบเนาะ กินแล้วป่าอืมป่าป่าป่าแหละอืมโยกเขากินยอะแล้วแกงทำไมไรก็คล้ายกับ้าก็เลยข้ายกีงวยังงวยึงบออยู่นนะเขาิาเปัไปไหนเปิดใจสาวสูดร็ไปเปิดใจตั้งไระกีคลิปคือมูไปเปิดนี่ ยังบ่ม si uh, ah, ีค no. yeah. ู่ใดส้หวังจักคนเยอมากเสียพอเป็ีนอันว่าตัวกันเดียวจะเป็นบาปป็นกามตืมบาปโหก็เงงเงว่คือกันว่าเอามาอันนั้นแล้วคอยว่าน้ำเบาเหล่าคอยว่าบางเด้อว่าไปเปิดอันใจเช้าโสดเช้านั่นหรือเมียไรวะครูได้มันเป็นตาเนี่ยหมดแล้วไอเขาหมดคือว่าเบาเตียงทองนี่ก็คือว่าป้าเมียบอกดุนน่ะ บ่อปลาดิเราบริมีเรกบ่เตียงเราบริป็นดเนาะเราบริป okay. okay. oh. okay. ็นเนาะในนั้นในนี้เราบ่เอาเน่าเลบ่อปลาบ่เน่านะบ่เนาอปลาก็มีครับบ่อเตียงโอ้ยเราทุนเตียงปานนี้เราบรินั่นดเนาะเราไปในสายบุ้บ่อเตียงเรื่องเรื่องสายหักนี่เราโอ้ยบ่เน่าปลาเราหอบปลาดำมีตัวปลาจะได้ก็หาเองเนี่ยยอมย่อมเราบริรูเราบริได ว่าจะเอาเบอร์เอาเบอร์เบยให้พูดนะพูดนี้เราเคยมีดอกบัเตียงเคยกระโทูชัยบาเตียงตอนต่เนี่ยกระหับอยู่เอื้อหาให้ลูกตู้เอ้ยว่ะแต่เลือยาบินคนก็ติดต่ออยู่บ้านโคกเนี่ยน้ำมันมาลาวบบอนไปหานกบ้านนั่นอันนั้นวบ้านหยังอ่กบ้านบ้านเฮานี่เราว่ะฮะบ้านเฮานี่บ่ เออพอบ้านตอนนั้นพอบ้านบุญมาตอนน่ะเออพอบ้านบุญมาแหละออกนโยบายเด่นเลยนะออกแล้วเ,ออเปลี่ยนผู้ใหม่เดี๋ยดิเ,ออเปลี่ยนปีนี้เราก็ไปหาให้หลายบอลอยู่ไรพาไปกับเช้าวันพิช้างก่อเช้าวันกอ,นกอนดูบอนโค้สาวอันวันสาวอันทหารบอลส<อ>าวเอน็นนานะเออ,เออแม่เนี่ เราเราพระผู้ห I น mean, ึ่งอันเมียอันเฮือนอยู่พูดในในบ้านอันนั้นก็มีลูกชายผู้นึงลูกชายใหญ่และลูกชายเราอันยังไม่ได้เอาเมียและหกฟ้าเป็นหนังรวมกันอยู่ได้อันนั้นแนนตลาดเราในเตียงเวลาใช่เวลาคือข้อหามากินก้มปลางั้นกันเราไม่เกิดไปแล้วก็มันบมดถืก เาะเราบอยมาเราว่ากันมาชูแล้วเอาชาวอันนั้นสี่บ้านหมดชาวนั้นค่อยพูดทีเราเท่ากันน้อยนุ่มคู่เด็กนะเท่าก็จะฮคู่เด็กน่ะชาวแลี้ยงบาเนาะครับจักนชาวยักก็ลืมจะชื่อเาจะไปกับไปน่ะไปกับชาวนั่นแหละชาวนั่งยังนื่แหละแมนแมนผู้ใดเขาคือบุหู่ว่ะเอ้ากไปแล้วกันหลายคนเข้ามาในอัน เพื่อนเรานั่นช่วงที่ไปเมื่อหนานั่นกับเข้ามาหันก็เต็มอยู่นหันบ่แม่นบ่สาวแหน่หนานี่คนละคนบ่เจ้าห่วคนก็ลื่อมชื่อิบเราไม่ห่างน้อยบ่เ่าอยู่ว่าได้น้อยแล้วผู้ใดหนูช้ำชิบปลายพุ่นแหละผู้ใดเนาะคือบ่คิดออกคนชุ่งใหญ่ดี่เราขบานเขาเขาต้องหู้นะ จังหวะค่อยก็ลืมชาลืมทำช้ำเช้าวนะันนั้นเช้าวอันผู้พาไปนะบันเอกเตื้อที่ช้องก็เอาบ้านไม่นี่บ้านพี่ไต้นี่ไปจนค่อยเข้าไปอันช้าวันนั้นว่ปัอันผู้เช้าจะกินหมูกระทะแต่คนก็พาไปบันในนายคู่นะกับเมียไปนำาน่อค่อยนะอาจารย์ชีบเสืเอดันบ่เออจักเช้ายนีอัอน,อนพินไต้เนี่ย เอาผัวเรกเนี่ยเอาผัวเอาัวคนไทยนะเขาเขาบอกผู้ชายไกินหมูท่ากับผ้าใบเพราเจ้ากะอืผพาไปกินพาไปกินบนหาแฉนบนู้าคนฮะผู้ละแฉนเด้ลยไปนะไปนี่เนาะเขาเที่ยวนึ่งจะเอาอะไรเบ็ดหน่อยแล้ววันนึงกินปลาอีอือบอกกินยังในี่ไรแนว้ยนะกินยังไงเทิงเงินเติมมือบอกินอิ่มแล้วบัด มือใหม่โดนทั่วไปห้อพราบสายบ่เออผู้ชาวน่ะผู้เช่าดันผู้ผู้ติดกันผู้บ่าวเด้ผู้บ่าวคนไทยผนมาเยี่ยมหยามมันอือแล้วเช้ายั้งเฉลยเช้าบุญตาพาไปนะชาวบุญตาชาวบุญตาแน่เออชาวบุญตาแน่ชาวบุญตาเลยพาผู้เช่ากับในคู่นั่งไปไปพบกันเยอะคนออกบ้านพิธันแล้วผู้ชาวนันอยากได้เชื้อชื่อหา เออชื่อให้เสื่อกระเหล่าชื่อกระลมอ่าลไปเลือกเอาไว้ถู่ตลาดเบิดหลายเตอ๋อพะวาวนนี่งัอตัวหนึ่งพุ่นยไปเที่ยวนะน้นอบ,บาบุญมัเนี้ก็ชื่อเชื่อให้อเอาดีแล้วมาแล้ววันนี้มามือหนึ่งเมื่อชองมาโทรใช้บ่อหับ,บโทรศัพมาแล้โทรใัยอันชาวบุนตาโอ้ยเขาติดอันผูบาวแล้ววาฉันผูบาวไทยเลย,เลยนีตดูเอ้ยว่ะ ติดษจะหองแล้วเขาติดแต่หอมเขาก็เลยะยาเลยเันกเกี่ยวเลยโอ้ยใบหอดเฮือนผู้เช่านั้นสีบ่อพิษบางชั้นเถาจะบ๊อบผักประตู้นี่ผู้เช่านั้นลูกหนึ่งหรือนลูกช่องลูกนี่แหละผู้เช่าอ้วนใหญ่ชสมก็แลอะกับดูนี่อืมเจ้านั่นแหละแต่เจ้าเช่าแก่นี่ยแหละกับคอยก็มันตอนนั้นคอยลิ้นคอยบุนลิ้นนี่คือเช่าแก่วันนั้น เราพาไปอยู่แต่บอกประธาน็นหน้านะชาวบุญตาว่าไปประตูไปไปวะไปพบกันอยู่พุนไปพูนจักกันแบบได้อันกับชาวบุญตาเอาแล้วอันนี้แล้วเรามาขอเป็นเพื่อนเนี่ยเรามาขอเป็นเพื่อนทูจักอะไรออกไปหาเ้าอยู่นอกคุณบ่เออคุณไปหอดคุไปพบกันแล้วพัดกันค่อยมันไปพบกันอยูันห้านันผะวัดบนมาบนแล้วใคร๋วยเตี๋ยวใครในนี้ใายเผลอดอนอยู่บ้านเขาพูเออเขาไปพูดได้ข่อยหน่อย ของกันชาวบึงตาโทูให้ไปไปแล้วก็เชิญเธอในชาวบึงตาอันเคยนึกเคยไม่ได้กินเนาะกินแห่เจ้าเจ้าบวกินบ่อันตู้บ่บอกกินเนาะเรากินยาแล้วเราก็พาไปเพื่อนผู้เช้าตู้อยากเขนเอานะบ่เคยกินแล้วเนี่ยเป็นเงินหลายดอกผู้เช่าก็กินอยู่พีทแถแเว็บบ้านเมาบอนมันเขาขายอะไรหน่อยแถวเว็บบ้านเมาน่าพินใตแต่หาผู้สาเป็นโค้งนี่ บัวได้พาข้าเจ้าันออกมากินหมูกระทะดิบ่บัวได้กินบ่ได้บมไก่บัวได้กินตัวเป็นุ้มไก่บ่ข้าเจ้าบ่ไริขารไปนอนเพื่อนเราครับบ่ได้กินยังกินจักเขาหาเขาออกมาหาจักเขาหายัย่างคนก็ลืมใช่เพื่อนอยู่แถวไหนบ่เเพื่อนอยู่ทั้งพู้ทั้งเต็นท์โต๊ะฝุ่นเลยเลยวัดลงไปอีกบ่เออโอ้ยไก่อวัดลงไปไกลออกมาทา้งตรงหน้าพูเออเพื่นแหละผู้ใด้นู้ ทางออกบ้านช่งบ้านเพียาทางออกบ้านช่งผูทางออกทางหน้าเฮาผูเออเขาต้องเู้นะทางนั้นนะเขาต้องผู้นะทางออกทางป่าซาผู้คอยโมหุบบนบุชื่อชื่อสาวหนังไงล่กไงนี้เพเ่อนแล้วก็เพื่นธรรมดาเขาเนี่ยแหละเพื่นถึงไปแล้วไปแล้วเราไม่บนนั่งคือเตียงคือในฝ่ายนาแล้ยไปนั่งเบาคันยนต์ลูกเราก็มานั่งน้ำกันผู้ชายเราลูกลูกเราจะคนลูก ลูกผู้เดียวนันะผู้ชายใหญ่เลยนะลูกชายผู้ชายักไงใหญ่เต็มเต็มเบาเลยแหละหักไปทาทำชาวบนตาหนอยนกะ็ลูกนกัเนกวยาดี๋ยวมาดูน้ำแมฆเลยนะไปว่าได้เข้าใจไปนะไปเบิงผู้เชา่าโอ้ตอนนี้เราเอาผัวแล้วอันอันว่าผู้ชา,ายรุ่นใหญ่มีอายุเติอบอ่เออมีอายุเติบสี่สิบตุย้ยดอกเออเพื่อนเพื่อนเล่า,น,านั่น สิมีอันทางเขาต้นม่วงแล้วตรงซอยเข้าไปมันสิมีอันหัวอ้อมเล็กกระนางบ่เอลๆแม่นแล้วเดินเท้าแล้วนะเอาอ้อมเล็กกระนางนะเออๆเดินเท้าแล้วนะมีมีหางเพื่องมีหางเพื่อหลังนี่หรอกนี่ขนาดะหางเพื่องคือทางออกมาสาสาน้ำนี่จับไปหานะเออแม่รถนี่หลอดเป็น้นหลไปดอกแม่ทางไปท่อมเข้าไปมีหัวอ้อมเล็กกระนางเ่ยชวนเฮาแล้วเฮาปล่อยงัวไว้ยามน่ะเออๆตรงข้ามลาวปีหน้าเฮือนเาไชน่ะ เนี่ยชุม่มชีไปเมืน้าลยก็ออกมามาทำอะไรล่ราในห้องมะพรก็เหนื่อยบดล้านางด้านางอยู่เตียงตะางหรอ,แม,อ,อแม่เาแม่เลาไปคนทุ่หนงแนวหนึ่งบ่เ้คุณน,นักในวหนึงแม่แม,ม่เล่านะแม่นั่นคือบ่อเห็นแล้แม่เมื่อนัน่นแม่เราไปอยูนนที่เป็นไม่ได้อยู่ชุ่มไปเมื่อนากันแว่ก็ามาก็ลอยแล้วบ่เนี่ยลูกชายเล่านั่นโย่ปังใหญ่แล้วลูกชายเราเออเอใหญ่แล้วมีาาเอ,อ,เอา,อา,อาปะพธเป็นปะอันยังเห็นชาวบุาลูกราสามคนครับบ่ อยู่ท้ายช่องเราไม่ได้เอาผัวเมีเอาไปแล้วใครไม่ได้ทำหมดไมีลูกเท่านั้นเองใครไปเบม่แม่เนี่ยนะเราเอาผัวแล้วเดี๋ยวนี้นะชิแม่แล้วอยากได้ยูเราชูเบาผัวเดินผัวกับเพื่อนก็บ่ได้ไกลกันเมียเราตายเลยแจ๊ครับเมียอะไรเรา感冒เออชิแม่เออผัวกับอายุหลายกว่าเมียอยู่เราเป็นน้องลูกน้องเจ้านะผัวเรานะเออมาชูแล้วเราคอย มันบ่มีไัยอยู่ในเฮือนข่อยก็ลูกข่อยนี่ก็มันกะจักมันแล้วจะมาสิไปเราอ่ะเรื่องอันเราย่านฮอดได้50ปายอายุน่ะบ่ว่40ปายนี่นะบ่ก็มื้อนี้เฮาเกิดมาก็ยังเห็นล้ารถแต่เฮายัง40ได้โอ้ยมันก็สิแม่นก่อมื้อนี้ฮาารุ่นเอ้ยรุ่นเอ้ยเฮาต้อง2-3คนพออเฮาันบ่ฮอด50นี่กยัดกายเฮาว่ถ้ามุนตา่กนั่งบ่ได้หึงบ่ได้อเราก็เิน ยืนอยู่หัวผลทางออกทางห่างเพื่องผลแม่เนี่ยนะนั่นแหละบัแล่คอยกันโม่หน้าผลก็มีอะไร่ะมีก็ไม่มีก็ไม่ไพ่หวานก็ไม่ไพ่นั่นแหละในท้าองค่ะในทางออกค่ะเออเออแม่นนี่ยนะมีต้นม่วงชอเราที่กี้บ้านเราต้นม่วงนะตะเบิ่งนี่ม่วงชอ